มาดูเหรียญสิบบาทกันบ้างนะครับเหรียญสิบบาทที่รับซื้อมีอยู่สองรูปแบบ อ่าฟังชัดๆนะครับเหรียญสิบบาทที่รับซื้อมีสองรูปแบบรูปแบบแรกก็คือเหรียญ ปกติ ดูแค่ปีพศขายได้เลยก็จะมีปี สามสี่ สี่สอง สี่หนึ่ง สามหนึ่งนะครับราคารับซื้อก็ขึ้นอยู่กับความหายากหาง่ายถ้าเกิดว่าเป็นเหรียญสิบบาทปีสามสี่ปีสี่สองสภาพผ่านการใช้งานจะรับซื้อเหรียญละ สิบห้าถึงยี่สิบ บาทถ้าเกิดว่าใครมีสภาพไม่ผ่านการใช้งานปีสามสี่ปีสี่สองจะรับซื้อเริ่มต้นที่เหรียญละหนึ่งร้อยจนถึงสองร้อยบาทนะครับอันนี้คืออ่ารับซื้อทุกสภาพ แล้วก็อีกปีพศหนึ่งก็คือปีสี่หนึ่ง สองห้าสี่หนึ่งสภาพผ่านการใช้งานรับซื้อเริ่มต้นที่เหรียญละห้าสิบบาทแต่ถ้าใครมีปีสี่หนึ่งสภาพไม่ผ่านการใช้งานจะรับซื้อเริ่มต้นที่ห้าร้อยบาทนะครับอันนี้ก็คือส่วนใหญ่ที่ได้มาก็จะเป็นสภาพผ่านการใช้งานนะครับแล้วก็อีกปีพศหนึ่งขาดไม่ได้ก็คือสิบบาทปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด นะครับก็เป็นเหรียญยอดนิยมเลยนะครับปีสามหนึ่ง จำนวนการผลิต หกหมื่นสองร้อย เหรียญก็ยังมีพบเจอกันบ้างนะครับราคารับซื้อสภาพผ่านการใช้งานจะรับซื้อตอนนี้ถ้าเกิดว่าไม่ได้เป็นปีสามหนึ่งชำรุด มากมายนะครับก็จะซื้อเริ่มต้นที่เหรียญละเจ็ดร้อยบาทถ้าเป็นสภาพไม่ผ่านการใช้งานปีสามหนึ่งรับซื้อเหรียญละ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับ อ่ายังไม่หมดนะครับมาดูเหรียญสิบบาทอีกหนึ่งรูปแบบที่ผมบอกว่า รับซื้อสองรูปแบบนะครับรูปแบบแรกผมอธิบายไปแล้วก็คือดูแค่ปีพศขายได้เลย คลิปนี้มาดูรูปแบบที่สองนะครับก็คือเหรียญผิดพลาดจากการผลิตนะครับเหรียญผิดพลาดจากการผลิตก็มีหลากหลายรูปแบบนะครับเอาตัวอย่างแรกที่พบเจอบ่อยๆแล้วกันนะครับก็คือเหรียญในลักษณะของการ ไส้เบี้ยวนะครับไส้เบี้ยวคืออะไรนะครับ ผมจะเรียกว่าไส้เบี้ยวแต่ว่าอาจจะ การเรียกของหลายๆท่านนะอาจจะไม่เหมือนกันนะครับบางคนก็เรียกว่าเหรียญตกบล็อกเหรียญปั๊มเคลื่อนเหรียญไส้แตกเรียกอะไรก็แล้วแต่นะครับลักษณะของเหรียญที่รับซื้อจะเป็นแบบนี้นะครับก็คือเป็นเหรียญที่ขอบนอกสีขาวๆล้นเข้ามาด้านในนะครับหรือว่าไส้ในสีทองเหลืองอ่ะล้นออกไปยังขอบนอกนะครับขอแบบชัดๆมองเห็นชัดแล้วกันนะครับเพราะว่านักสะสมจะต้องการแบบเหรียญแบบที่มองดูชัดๆนะครับ แล้วก็สอบถามมาบ่อยเรื่อง สิบบาท สระอูหายนะครับสระอูตรงคำว่า ภูมิพลนะครับแล้วก็สระอูหายไปนิดนึงอ่ะอันนั้นอ่ะคือผมยังไม่ได้รับนะครับจะรับซื้อแบบที่เคลื่อนชัดๆนะครับเคลื่อนเบี้ยวชัดๆมองเห็นได้ชัดนะครับจะรับซื้อแบบนี้มากกว่านะครับราคารับซื้อจะซื้อเริ่มต้นที่เหรียญละสองร้อยจนถึง หนึ่งพัน บาทนะครับก็ คลิปเหรียญที่รับซื้อก็จะประมาณนี้นะครับอันนี้ก็คือเป็นบางส่วนนะครับส่วนเหรียญอื่นๆที่รับซื้อก็มีนะครับก็มีรายละเอียดสามารถรับชมข้อมูลได้ทางหน้าเพจ Saranrom Coin Fc หรือว่าทางเพจสำรองเพจดูก่อนใช้ขายได้จริงก็ได้นะครับช่องทางการติดต่อง่ายนะครับติดต่อได้ง่ายดายเลยนะครับก็คือใครมีเหรียญแบบที่รับซื้อถ่ายรูปชัดๆส่งมาทางข้อความเพจได้เลยนะครับถ้าเกิดว่าเป็น เอฟ ซี ที่ติดตามทางเพจ Facebook นะครับส่วน เอฟ ซี ที่ติดตามทางช่อง YouTube นะครับก็สามารถติดต่อได้ทาง ไลน์ นะครับ ไลน์ ไอ ดี ผมก็ขึ้นไว้ให้ตลอดนะครับ